สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยาลิศลานุวัติวงศ์ พระองค์ทรงเป็นผู้ริเริ่มละครดึกดำบรรพ์ โดยทรงแต่งบทละคร ออกแบบฉาก และควบคุมทางด้านศิลปะ บทละครดึกดำบรรพ์ทรงนิพนธ์ เช่น เรื่องสังข์ทองตอนตีคี ตอนถอดรูป อิเหนาตอนตัดดอกไม้ฉายกิจ ตอนไหว้พระ ตอนบวงสรวง เป็นต้น ท่านทรงประสูติเมื่อวันที่ 28 เมษายน พ.ศ. 2406 สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 10 มีนาคม พ.ศ. 2490 มีพระนามเดิมว่า พระเจ้าลูกยาเธอ พระองค์เจ้าจิตรเจริญ เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติแต่พระสัมพันธวงศ์เธอ พระองค์เจ้าพรรณราย ครูมัลลี คงประภัส ผลงานได้ร่วมกันกับครูละมุน ยมะคุปต์ ประดิษฐ์ท่ารำแม่บทใหญ่ ครูหมันเป็นศิลปินด้านนาฏศิลป์ โขน และละครรำ เป็นที่รู้จักจากความสามารถในการแสดงโขนและละครชาตรีได้ทุกบทบาท แม้แต่ในบทบาทของผู้ชาย ครูมัลลี หรือครูหมัน เกิดเมื่อวันที่ 20 มกราคม 2426 นามเดิมว่าปุย ชื่อหมันของท่านได้มาจากเจ้านายฝ่ายในหลายท่าน พระองค์ทรงจำบทบาทของการแสดงท่านเมื่อยังวัยเด็ก ในละครดาหลัง ซึ่งท่านรับบทเป็นสมันน้อย เจ้านายหลายพระองค์ทรงเรียกขานกันว่าเจ้าหมัน ครูหมันได้ถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2514 ท่านผู้หญิงแผ้ว สนิทวงศ์เสนี ผลงานการประดิษฐ์ท่ารำ ระบำม้า ฟ้อนดวงเดือน รำซัดชาตรี ระบำดอกบัว ฟ้อนจันทราพาฝัน เป็นต้น ได้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนาฏศิลป์ประจำปี 2528 ท่านเกิดเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2446 เสียชีวิตเมื่อวันที่ 24 กันยายน 2543 เคยเป็นหม่อมในสมเด็จพระอนุชาธิราช เจ้าฟ้าอัษฎางค์เดชาวุธ กรมหลวงนครราชสีมา ถือเป็นหญิงสามัญชนที่ไม่ใช่ลูกหลานขุนนางคนแรกที่ได้เป็นสะใภ้หลวงหลังสามีทิวงคต จึงสมรสใหม่กับหม่อมสนิทวงศ์เสนี หรือหม่อมราชวงศ์ตัน สนิทวงศ์ ครูละมุน ยมคุปต์ ท่านประดิษฐ์ท่ารำรำวงมาตรฐาน รำเถิดเทิง รำกิ่งไม้เงินทอง ระบำชิง ระบำนกยูง ระบำอธิษฐาน ระบำเชิญพระขวัญ ระบำชุมนุมเผ่าไทย ระบำกิดดาพินิหาร ฟ้อนเงี้ยว ฟ้อนเล็บ เป็นต้น ครูละมุนเกิดเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน 2448 ถึงแก่กรรมวันที่ 30 มกราคม 2526 บิดาของครูละมุนได้พามาถวายตัวที่วังสวนกุหลาบเมื่ออายุ 5 ขวบ และได้เรียนรู้ทางละครหลายรูปแบบ ต่อมาได้เป็นครูสอนละครที่เชียงใหม่ ในคุ้มพระราชชายาเจ้าดารารัศมี เข้ารับราชการเป็นครูแผนกนาฏศิลป์ของกรมศิลปากร มีผลงานระหว่างปี 2477 ถึง 2525 ครูเฉลย สุขวณิช ท่านประดิษฐ์ท่ารำ ระบำกินนร ระบำทวารวดี ระบำศรีวิชัย ระบำลพบุรี ระบำเชียงแสน เซิ้งสัมพันธ์ ระบำฉิ่งทิเบต ระบำกรับ ระบำสวัสดีรักษา ระบำขอม ระบำมิตรไมตรีซีเกมส์ ระบำศรีไชยสิงห์ เป็นต้น ครูเฉลย ศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงนาฏศิลป์ ประจำปี 2530 เกิดเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2447 ถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ 14 เมษายน 2544 เป็นผู้เชี่ยวชาญการสอนและออกแบบนาฏศิลป์ไทย แห่งวิทยาลัยนาฏศิลป์กรมศิลปากร เป็นศิลปินอาวุโสซึ่งมีความรู้ความสามารถสูง กระบวนท่ารำทุกประเภท ครูรงภักดี เจียนจารุจรณ ท่านเป็นผู้มีความสามารถในการรำเพลงหน้าพาทย์องค์พระพิราพ ซึ่งเป็นนาฏศิลป์สูงสุด เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนาฏศิลป์ประจำปี 2529 ท่านเกิดเมื่อวันที่ 14 สิงหาคม 2442 ถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ 3 สิงหาคม 2531 เป็นบุตรของจางวางจร และนางพิงค์ ครูรงภักดีฝึกหัดโขน ยักษ์ กับพระยานัฏกานุรักษ์ และคุณหญิงนัฏกานุรักษ์ เมื่ออายุ 13 ปี ที่กรมมหรสพ สมัยรัชกาลที่ 6 ต่อมาเข้ารับราชการเป็นศิลปินในกรมมหรสพ สมัยรัชกาลที่ 7 นอกจากรับราชการเป็นตำรวจหลวงแล้ว ท่านยังมีหน้าที่เป็นครูสอนนาฏศิลป์โขนอีกด้วย ครูอาคม สายยาคม ท่านประดิษฐ์ท่ารำเพลงหน้าพาทย์ ตะนาฏราช เพลงหน้าพาทย์โปรยข้าวตอก เพลงเชิดจีน เป็นต้น เมื่อ 2505 ได้รับมอบให้เป็นผู้ประกอบพิธีไหว้ครู เป็นประธานไหว้ครูนาฏศิลป์ของสถาบันการศึกษาต่างๆ ครูอาคม เดิมชื่อบุญสม เกิดเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2406 เสียชีวิตเมื่อวันที่ 6 มิถุนายน 2545 ครูอาคมได้รับการฝึกหัดโขน พร้อมกับเรียนหนังสือจนจบชั้นมัธยมปีที่ 3 จากนั้นเข้ารับตำแหน่งพระแผนกโขนหลวง กรมพิณพาทย์และโขนหลวง กระทรวงวัง ต่อมา 2478 โอนมาประจำโรงเรียนศิลปากร แผนกดุริยางค์ ดำรงตำแหน่งนักวิชาการละครและดนตรี 7 กองการสังคีต กรมศิลปากร เมื่อเกษียณอายุกรมศิลปากรได้เชิญให้เป็นผู้เชี่ยวชาญนาฏศิลป์ สอนนักเรียนนักศึกษาปริญญาตรี ครูสุวรรณี ชลานุเคราะห์ ท่านเป็นผู้อนุรักษ์แบบแผนท่ารำนาฏศิลป์ไทยและละครลำไว้ได้ดีมากที่สุด ได้ถ่ายทอดวิชานาฏศิลป์ให้กับนิสิตนักศึกษา เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนาฏศิลป์ละครลำ ประจำปี 2533 ครูสุวรรณี เกิดเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2469 ที่จังหวัดนนทบุรี เป็นละครหลวงสำนักพระราชวังรุ่นสุดท้าย ปลายสมัยรัชกาลที่ 6 เป็นนาฏศิลปินที่มีความเชี่ยวชาญนาฏศิลป์ไทย ทั้งแบบพื้นเมืองและแบบราชสำนัก เคยแสดงเป็นตัวเอกในละครแบบต่างๆ ให้กรมศิลปากรมาแล้ว มากมายหลายเรื่องหลายตอน บทบาทที่ได้รับการยกย่องและนิยมชมชอบจากผู้ชมมากที่สุด ตัวพระ เช่น อิเหนา สังข์ทอง พระไวย ไก่ทอง สัตยวาน บางครั้งก็แสดงเป็นนางเอก เช่น ระเวงวัลลา เป็นต้น ครูรจนา พวงประยงค์ ท่านเป็นศิลปินที่มีกระบวนรำงามมาก แล้วยังเป็นครูผู้รักษาขนบประเพณีในการแสดงถูกต้องครบครัน ตามแบบฉบับ เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนาฏศิลป์ไทยการละคร ประจำปี 2554 ครูรจนาเกิดเมื่อวันศุกร์ที่ 6 ตุลาคม 2484 เป็นข้าราชการบำนาญสังกัดกรมศิลปากร กระทรวงวัฒนธรรม บทบาทที่แสดงได้ดีเป็นพิเศษ จนได้ชื่อว่ามีความสามารถโดดเด่น คือการแสดงบทบาทและอารมณ์อันสมจริงในบทนางเอกละครนอกแทบทุกเรื่อง อาทิบทนางเมรีขี้เมาในเรื่องรถเสน บทนางวิราในเรื่องชัยเชษฐ์ บทนางแก้วหน้าม้าตอนลำเย้ยซุ้ม บทนางยี่สุนในเรื่องลักษณวงศ์ บทนางมณฑาตอนลงกระท่อม ดร.ศุภชัย จันทร์สุวรรณ ท่านแสดงโขนในบทตัวพระ ตัวนางในละครนอก พระเอกและนางเอกในละครอื่นๆ เป็นคณบดีคณะศิลปะนาฏดุริยางค์ สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ กระทรวงวัฒนธรรม เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนาฏศิลป์ ประจำปี 2548 ดร.ศุภชัย เกิดเมื่อวันเสาร์ที่ 31 กรกฎาคม 2498 ในวัยเยาว์ได้แรงบันดาลใจจากความประทับใจ จากการแสดงของศิลปินโขนและละคร กอบกับนโยบายสนับสนุนการเรียนนาฏศิลป์นอกเวลาของโรงเรียน ทำให้ได้แสดงความสามารถทางนาฏศิลป์มาตั้งแต่ชั้นประถมศึกษา และได้ศึกษาต่อด้านนาฏศิลป์และเป็นนักแสดงของกรมศิลปากรควบคู่กันไป จนสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ศิลปศาสตรดุษฎีบัณฑิต สาขานาฏศิลป์ไทย จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย